ตอนนี้ค่ะได้เวลาค่ะมาดูเด็กจิ๋วทำแพนด้ากันค่ะ เมื่อกี้เด็กจิ๋วหลับไปด้วย เออนะ
เออเอาสิเอาสิเอาสิ
ทำตรงไหนอะคะแค่มือยังรู้
เอาเจน่ามาได้ไงเจน่า
ตามมาสิ อันนิ่งนิ่งนิ่ง เดี๋ยวน้องร้องน้องจะนั่งกับพี่นะคะโอเคได้ อ่าน้องพิมนั่งนี้ค่ะ ต้องรีบสีชมพูสีส้มด้วย เอานะแป๊บนึง
ว่าเป็นกระปุกออมสินหย่อนเงินตรงนี้ แล้วก็มีรูให้เปิดเอาเงินมานะ ไม่ใช่หรอกแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อไหร่เงินจะเต็ม
เอาก็เดี๋ยวมันยัดไม่เข้ากัน
ทำ paper mache หมีแพนด้ากัน ตอนนี้เป็นแพนด้าเพิ่งเกิดเห็นเปล่ายังไม่มีขน เอา paper mache คือกระดาษที่ผสมกาวที่ผสมไปแล้ว เอามาปะทีละชั้น พอเราปะเสร็จปุ๊บ เราจะปะทั้งตัวนะ ปะจนถึงประมาณขา พอขาเนี่ย เรายังไม่ปะเราไว้จับก่อน แล้วเราก็ไปเป่าให้แห้ง แล้วจากนั้นเราก็มาปะตรงท้องต่อเห็นเปล่า เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาทาสี ทาสีขาวก่อนหนึ่งรอบ เสร็จแล้วก็ค่อยทาสีดำก็แผ่น
แปะเลยเหรอ แปะหลังเลย ไหนลองแปะดูสิ
ต่อไปนะคะก็ไปเป่าค่ะ มันเละมากเลย นี่ค่ะครึ่งบนแต่เรียบร้อยนะคะ
ครึ่งบนแห้งแล้วเป่าลมแล้ว
เดี๋ยวต่อไป ค่ะเป่าลมแล้วนะคะต่อไปนะคะแล้วก็แปะที่ท้องต่อเลยค่ะ
อ่าไป
เสร็จแล้วพี่
เสร็จแล้วเหรอ แปะท้องนั่งนั่ง แปะท้อง
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะไปเป่าก้น
ไปเป่า เด็กจิ๋วขอไปล้างมือก่อนค่ะ ทาสีแล้วนะคะ
ทำไมป้ายสีหนางั้นลูก
เสร็จแล้วค่ะต่อไปนะคะก็ทาสีดำค่ะ
ทาสีดำ
อุ้ยทำเป็นหมีขั้วโลกก็ได้ค่ะนะ
งานนี้คงหมีแพนด้าไม่ใช่หมีขั้วโลกค่ะ
เอาเหรอคะ
เราว่าตาไหม
แม่ก็หวัดให้คุณแม่ช่วยดีกว่า
ไม่ไม่ดูทำเอง
อุ้ยเยอะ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 ไป
เอาแต้ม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 
หวาดออกหน่อย
ต้องมาทางนี้เหรอ
ไม่ได้ เอาน้อยๆเอาเฉพาะหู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 อย่าให้โดนตรงอื่นนะ
ค่อยนะค่อยนะ
ลุ้นกันสุดฤทธิ์ เอาเฉพาะหู พี่เขาทำทำขอบให้หน่อย
มามามานิดเดียวเดี๋ยวพี่ล่างให้อ่าอ่า แล้วเราก็ระบายตามกลมนะ
เขายัง
แล้วข้างในสีขาวเราค่อยระบายทีหลังสุด อ่ามีจมูกไหม มีจมูกยิ้มไหมครับ ยิ้มยิ้มอย่างนี้ไหม
เลอะเทอะมาก
ยิ้มแล้วก็หูสีดำตรงนี้ที่เราที่เราระบายอยู่อะ ให้หมดเลยนะ
อย่างนี้แหละทำงานกับเด็ก
อ่า
อย่าน่ารำคาญนะ
แล้วก็ ตรงนี้มีเสื้อคลุมสีดำตรงนี้ด้วย ปุ๊บเหมือนอันนู้นน่ะเห็นเปล่า
เหนื่อยแล้วยัง
อ่า
เหนื่อย
เอาเอาผู้กันหลบก่อนผู้กันหลบก่อนเดี๋ยวเลอะอ่า
เฮ้ยเป็นหมีแล้วอ่ะหมดแรงเลย
อ่า
เกือบเสร็จแล้วอีกนิดนึง
เสร็จแล้วเราก็มีขาข้างนี้ข้างหนึ่งตรงขาตรงนี้
นี่คือที่เป็นที่เป็นน้ำไปรวมพี่เลย
โอเคนะอ่า
เป๊ะ
อ่าแล้วเราก็
พออายนะเนี่ยเราข้าว
เราค่อยๆนิดเดียวเราระบายตรงไหนคะตรงที่เขาบอกใช่
เนี่ยสองคนนี้ โอ้โห
แล้ว หัวเราะสะใจมาก
เอาเสร็จแล้วทำไงต่อ
อ่ะตัวตัวมัน อย่าออกนอกเขต
บางๆไม่
เสร็จแล้วค่ะนี่ผลงานของเรานะคะดูแพนด้าดูหน้าสิคะดู
เฮ้ยแพนด้ามีมีคอด้วยค่ะเด็กจิ๋วค่ะ
ไป อย่าทำให้หนูซีเรียสสิเฮ้ยเฮ้ยขอตำเขาวันนึง
อ่ะอย่างนี้อ่ะเร็วทีลูก
เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กจิ๋ว
ไม่ใช่ยืนขึ้นมายืนขึ้นมา ยืนขึ้นมาโอ๊ย
มันแพนด้าไง
อ่าได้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 
แพนด้า ไปนั่งกับพื้นแล้วมันไม่เห็นค่ะ
ได้ได้ได้
แม่จะถ่ายไง แม่จะถ่ายรูป
ถ่ายผมนี้
หนึ่งสอง โอเค อันอ่ะอีกรูปหนึ่งตรงนี้อุ้ม อุ้มอุ้มอุ้มเหมือนหมาน้อยข้างๆแพนด้านี้
นอกจากเด็กจิ๋วชิวเอาแล้วไม่มีอีกตั้งสี่ช่องนะคะช่องที่หนึ่งค่ะ ช่องเด็กจิ๋วนิวทอยค่ะ ช่องที่สองช่องเด็กจิ๋วแอนด์ดรกอนค่ะ ช่องที่สามค่ะ Little Chef ค่ะ ช่องที่สี่ค่ะ Small World นะคะ มีตั้งสี่ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะ บ๊ายบาย